เคยสงสัยกันไหมนักวาดมังงะมืออาชีพเขาถมดำกับลงสกรีนโทนยังไงให้ออกมาดูสมจริงมีมิติ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ โดยเบสไซกิเนะ Virtual Manga Creator and Artist ค่ะ จากคอมเมนต์ใน TikTok คนนึงบอกว่ากลัวการตัดเส้นและถมดำซึ่งเราก็จะบอกว่าการตัดเส้นเราสามารถฝึกเองได้ค่ะ แต่ว่าปัญหาที่มันใหญ่จริงๆสำหรับมือใหม่เลยก็คือ การถมดำฟังไม่ผิดค่ะ การถมดำและการลงสกรีนโทนก็เป็นปัญหาได้เช่นเดียวกันค่ะ ยิ่งถ้าทำแบบวาดกระดาษนี่หนักเลย เพราะต้องระวังไม่ให้ขวดน้ำหมึกมันหกกับลงสกรีนโทนหรือว่าถมดำผิดจุด ประเด็นคือสกรีนโทนมันเป็นสติกเกอร์ต้องติดแล้วต้องกรีดตามเส้นที่เราตัด และก็ต้องระวังตอนกรีดด้วยนะคะ ถ้ากระดาษขาดคือต้องติดสกอตเทปเลยล่ะ ยิ่งถ้ากรีดบริเวณกว้างแล้วกระดาษขาดอะงานใหญ่เลยต้องทำใหม่ตั้งแต่ต้นเลย และกรีดไม่ดีไปบาดมือบาดนิ้วอีกนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยแถมเวลาทำเอฟเฟกต์ต้องใช้คัตเตอร์เนี่ยค่อยๆขูดสกรีนโทนให้ทำเอฟเฟกต์มันเลยกลายเป็นงานหนักเป็นสิบเท่าเลยล่ะ พอในยุคปัจจุบันยุคที่มาเป็นเริ่มดิจิตอลมาเนี่ยนักเขียนส่วนมากก็หันมาใช้เป็นดิจิตอลกันหมดแล้ว แต่ว่าก็มีนักเขียนมังงะรุ่นเก่าๆบางคนยังใช้วิธีดั้งเดิมอยู่นะคะ ในส่วนของคลิปนี้เราจะใช้เป็นดิจิตอลโดยใช้ Clip Studio เป็นโปรแกรมหลักนะคะ ใครที่ใช้โปรแกรมอื่นก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอตัดไปที่หน้าจอ iPad เลยแล้วกันนะคะ Let's go โอเค แล้วก็ตัดมาที่หน้าจอ iPad ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะทุกๆคน โดย โอ ซี รอบนี้นะคะที่จะเอามาใช้ในการสาธิตในการถมดำและลงสกรีนโทนก็จะเป็นคนนี้เลยค่ะ เคนจิเซนเซยะ ถ้าอยากทำความรู้จักกับลูกๆ โอ ซี สามารถมาติดตาม ไอ จี Twitter และ Facebook ของเราได้นะคะ ลิงก์ช่องทางการติดตามจะอยู่ใต้คลิปนะ ที่สาเหตุที่เอาเซนเซยะมาใช้เป็นออริในการสาธิตเนี่ย เพราะว่าถมดำเยอะที่สุดแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันที่ทรงผมของตัวละครกันนะคะ จะสังเกตได้เลยนะว่าจะมีแต่ละจุดที่สามารถทำให้มันดูเป็นมิติได้ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เราเทสีดำลงไปในส่วนบริเวณผมแบบนี้เลย จะล้นไหมเนี่ย หมุนติ้วขนาดเนี้ย นั่นไงว่าแล้ว ข้อควรระวังเลยนะคะ ถ้าเส้นบางจนเห็นช่องโหว่เนี่ย ให้ทุกคนปิดส่วนนั้นด้วย เวลาตัดเส้นทุกคนต้องเช็คดีๆก่อนด้วยนะคะ ว่ามีจุดไหนรั่วหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นเวลาเทสีเนี่ย มันจะทำให้ล้นเหมือนเมื่อกี้ ถ้าเกิดมีจุดขาวๆหลงเหลืออยู่เนี่ย ใช้ Lasso Fill ได้นะคะ ทำไมเราถึงต้องลด opacity ของ layer ที่ถมดำเป็นความจางช่วง ห้าสิบ ลงไปนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลย ถ้าเราจะลงเงาไฮไลท์เนี่ย แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะลงยากค่ะ ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือให้ปรับ opacity อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ จะดีที่สุดค่ะ การทำให้มันเป็นมิติจริงๆทุกคนมีเทคนิคเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนาะ สำหรับเราจะใช้เป็นวิธีนี้ค่ะ เราจะมีbrush G-Pen ที่สร้างมาเองสำหรับทำเอฟเฟกต์โดยเฉพาะ ถ้าใครอยากได้ brush สำหรับทำเอฟเฟกต์สามารถมาคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวเราอาจจะแจกเนาะ อย่างแรกเลย ก่อนที่จะทำเอฟเฟกต์ให้เราใช้ตัวปากกา G-Pen ลบในส่วนที่ไม่จำเป็นออกค่ะ อ้อ เผื่อมีคนมาถามนะว่าทำไมไม่ใช้วิธีย้อมเส้นข้างในนี้เป็นสีขาวไปเลย ความจริงทำได้ค่ะ มันแล้วแต่เทคนิคคนเนาะ เมื่อก่อนเราก็เคยใช้ แต่มันรู้สึกว่า ถ้าภาพมันสเกลใหญ่ เราควรใช้ดีกว่า pause ก่อนนะคะ สำหรับที่จะใช้ Lasso Fill เนี่ย อนุโลมให้ใช้แค่ภายในที่ไม่ได้อยู่ตรงขอบแบบนี้นะคะ แบบนี้คืออย่าพึ่งเลยดีกว่า มันจะทำให้ดูไม่มีมิติ ถามว่าคิ้วต้องย้อมขาวไหม คำตอบคือแล้วแต่กรณีค่ะ แต่ส่วนมากจะไม่ย้อมขาวกันนะคะ ฉะนั้นปล่อยไปได้เลย แนะนำว่าถ้าจะย้อมขาวเนี่ยให้ย้อมเฉพาะจุดอย่างเดียวพอนะคะ ที่เหลือนอกนั้นให้ลบส่วนเกินออกตามที่เราบอกไปข้างต้นเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเพิ่ม opacity เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งความจริงมันได้ไหม มันก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันดูแบนเกินไป สังเกตไหมคะว่ามันดูแบนเกินไป ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มีมิติเนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นตัวบัตร G-Pen Effect ที่เราสร้างเอง ปัดแบบนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือแบบนี้เพิ่ม layer ใหม่ และใช้เป็นหมึกเป็นสีขาว แบบนี้จะสะดวกกว่า วิธีการทำไฮไลท์เนี่ยให้ทำไปในทิศทางของเส้นผมนะคะ ว่ามันไปทางไหน ให้สังเกตแนวโค้งของตัวเส้นผมแบบนี้ ให้ กำหนดจุดว่าผมมันเริ่มมาจากตรงไหน แบบนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้จะเป็นช่วงที่เราลงผมแรกๆนะคะ สังเกตนะว่ามัน มันเริ่มเป็นมิติมาบ้างแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีบางจุดแบนๆอยู่นะ ดังนั้น เราจึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้สำหรับผมดำเนี่ย บางคนอาจจะใช้ screentone frequency ไม่ใช่ frequency ดิ density เออ บางคนอาจจะลง screentone density เก้าสิบ ไว้ด้วย ถามว่ามันลงยังไง ง่ายๆเลยค่ะ พอดีเราทำ material ไว้เป็น screentone ไว้อยู่ ก็โปะ screentone ไปอย่างเงี้ย ไอ้ส่วนรั่วนี่มาจากไหนวะ ลืมไปเลยว่ามีส่วนรั่ว ทีเนี้ยมัน ยังกลืนกับ screentone อยู่ ขออนุญาตเปลี่ยนท่านั่ง สังเกตว่ามันยังยังกลืนกับ screentone อยู่นะ เราให้ปิด layer screentone ไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นลบส่วนไม่จำเป็นออก เหมือนที่เราทำตอน step ที่ ย้อมเส้นขาวแล้วก็ทำให้มันเป็นมีมิติเหมือนตอนไอ้ลบส่วนที่ไม่จำเป็นใน ในถมดำนะคะ ถ้าอยากให้มันกลับมา ให้ทุกคนมาที่ layer ที่มันเป็น screentone มันจะมีส่วนที่มันเป็นมาสอยู่ ให้ทุกคน กดค้าง หรือถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นคอมพิวเตอร์ ให้กดที่ขวาแล้วก็ไปที่ selection from layer แล้วก็ create selection ค่ะ มันจะสร้างบริเวณที่ เลือกพื้นที่สำหรับทำงานโดยเฉพาะ อันนี้เฉพาะสำหรับคนใช้ Clip Studio เท่านั้นนะคะสำหรับโปรแกรมอื่นอาจจะมีฟังก์ชันที่ต่างกันไป สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะทุกคน โอเค ทรงผมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่านี่คือ สิ่งที่จะได้ ก็จะประมาณนี้แหละ โอเค เรามาส่วนของเครื่องแต่งกายกันค่ะ โดย texture ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นหนังลาเท็กซ์ ถ้าใครเคยดูแบบว่าพวก แบบแฟชั่นสไตล์แบบพังร็อก มันก็จะมีพวกแบบเสื้อหนังแบบว่าหนังเทียมอะไรประมาณนั้นน่ะ เราจะลองทำแบบสไตล์หนังเทียมดูค่ะ โอเค เดี๋ยวขอแยก layer ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงส่วนหลักก่อนเลยก็คือเป็นส่วนตรงนี้ เราจะใช้เป็น screen tone แบบนี้ค่ะ เป็น gradient screen tone เราจะให้ทิศทางของแสงมาจากข้างบน ฉะนั้นเวลาเล่นเวลาใช้ gradient ก็ให้ลากจากข้างล่างมาบนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จัดบริเวณให้มันให้มันดูสวยเท่แล้วแต่คนเลย ก็จะประมาณนี้ จากนั้นให้มาตรงฝั่งที่เป็น layer property นะคะ ให้ทุกคนกดที่โทนตรงช่อง effect มาตรฐานเนี่ยจะเป็น หกสิบ นะคะ ทุกคนสามารถปรับความถี่เป็น screen tone แบบนี้ได้เลย ตรงของคอเสื้อเราจะใช้เป็น material screen tone นะคะ คอเสื้อกับขอบอันนี้ แล้วก็ขอบกระเป๋าเสื้อนะคะ เราจะใช้เป็นตัว material screen tone นะคะ อ่ะ เผื่อมีคนถามว่าทำไมไม่ลงสีตามปกติแล้วเปลี่ยนเป็น screen tone เลยล่ะ คือจริงๆมันก็ได้แหละค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็มีประมาณนึงเลยล่ะ จุดสังเกตที่เห็นได้ชัดอย่างที่หนึ่งเลยก็คือ สีเม็ด screen tone อาจจะผิดเพี้ยน บางจุดเป็นสกรีนขาว บางจุดเป็นสกรีนดำ ซึ่งมันจะทำให้ภาพดูไม่สวย และก็ไม่ไปตามหลักความเป็นจริงในการทำมังงะค่ะ เราจะให้ดูภาพสองภาพนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นฝั่งที่ใช้ screen tone แบบลงสีแล้วก็เปลี่ยน layer เป็น screen tone กับฝั่งขวาที่ใช้เป็น Material Screen Tone ค่ะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่ามันต่างกันขนาดไหน และอย่างที่สองเลยคือเวลาปริ้นลงบนกระดาษทำรูปเล่มมันอาจจะไม่สวย อาจจะมีการคลาดเคลื่อน อาจทำให้ภาพผิดเพี้ยนได้ค่ะ ยิ่งตั้งค่าเป็น monochrome นี่ยิ่งหนักเลย อีกจุดหนึ่งที่มือใหม่พลาดเลยก็คือ ตั้งค่าไฟล์ ดี พี ไอ ฉบับมังงะต่ำกว่า หกร้อย ดี พี ไอ ดังนั้นเวลาตอนปริ้นเนี่ยบางจุดอาจจะดูไม่สวย screen tone แตกอาจทำให้ค่าสีเวลาปริ้นเนี่ยผิดเพี้ยนตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นเวลาสร้างไฟล์ประเภทงานมังงะ อย่าลืมตั้งค่า ดี พี ไอ เป็น หกร้อย ดี พี ไอ และก็ตั้งค่าการแสดงผลเป็นรูปแบบสีนะคะ และนอกเหนือจากนี้ควรทำ guide sheet กำกับเอาไว้ด้วย ถ้ายังไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็สามารถกดดูย้อนหลังคลิปที่เราอธิบายไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ตรง description หรือถ้าใครดูผ่านแพลตฟอร์มบ้านแดงเนี่ย กดที่ตัว i ด้านขวาได้เลยค่ะ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันต่อเลย ก็ตามที่ได้อธิบายไปเมื่อตะกี้เลยนะคะว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ถ้าใครใช้วิธีแบบเทสีให้ใช้เป็นแบบโทนสีดำขาวเทาเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้ค่าเม็ด screen tone เนี่ยมันเพี้ยนจากความเป็นจริงนะ แต่วิธีที่ safe ที่สุดนะคะก็คือใช้เป็น Material Screen Tone จะดีที่สุดค่ะ โอเค ในส่วนที่เราเลือกมาเดี๋ยวใช้เป็น screen tone อ่า สามสิบ แล้วกัน ทีนี้ ถ้าใช้ screen tone ประมาณช่วง สามสิบ screen tone ลงเงา เราแนะนำเป็นช่วงประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะคะ ทำยังไง ลากไปอย่างนี้ แล้วก็ ลบ ลบทิ้งไป แบบนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้เป็นการลงเงาค่ะ การลงเงาในส่วนที่ไม่ใช่แบบถมดำ เราสามารถใช้ screen tone ได้ ถ้าเกิดว่าอยากได้เอฟเฟกต์แบบว่าฟุ้งๆเนี่ย ให้ใช้เป็น ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว hatching เป็นตัว brush hatching นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนการขูด screen tone นั่นแหละ ให้ใช้เป็นตัว brush นี้นะคะ เป็น cross hatching สำหรับ ขูด screen tone จะอยู่ตรงข้างล่างสุดเลยค่ะ จะมีสองแบบนะคะ ก็คือเป็นแบบ texture style กับแบบ cross hatching ตามหลักปกติเราจะใช้เป็น cross hatching เป็นหลักนะคะ ถามว่าซิปเนี่ยใช้วิธีทำเงายังไง ซิปปกติวัสดุเนี่ยมันแล้วแต่ค่ะว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นเหล็กโลหะ ซึ่งในภาพนี้จะเป็นเหล็กโลหะค่ะ เดี๋ยว texture โลหะจะตามมาหลังจากนี้ ถามว่าจะถมดำยังไง ให้เราใช้วิธีเหมือนกับตอนที่เราทำกับทรงผมเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขอ speed คลิปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถที่จะ ลงถมดำทับ screen tone ได้ ให้ทุกคนปิด layer screen tone ไปก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ลงเงาถมดำตามปกติเลย อย่างที่บอกไป texture ที่เป็นหนังเทียมอ่ะ มันต้องมีเงาไฮไลท์เป็นสีขาวอยู่แล้ว ฉะนั้นเพิ่ม layer แล้วก็ใช้หมึกสีขาวเลยค่ะ ไฮไลท์ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาแค่ให้มันมีมิติ โอเค ส่วนของเสื้อคลุมก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนของ ส่วนของซิป อ่า เราให้ใช้เป็นถมดำดีกว่า ใช้เป็น Pen Shading นะคะทุกคน มันอาจจะกลืนไปหน่อยแต่ช่างเถอะ ได้ประมาณนี้แหละ โอเค ในส่วนสุดท้ายของเครื่องแต่งกายก็จะเป็นส่วนของถุงมือค่ะ ก็จะเป็นส่วนนี้ ถุงมือเราขอลง screen tone เป็น base ก่อนนะคะ โดยรอบนี้เราจะลงเป็น screen tone density แปดสิบ จริงๆสามารถปรับ density ตรงนี้ได้เลยค่ะ ให้เราทำ step เดิมเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลงเงากันก่อนนะคะ ช่วง density ของ screen tone ห้าสิบ up ขึ้นไป เราแนะนำให้ใช้เป็นถมดำนะคะ ไม่อย่างนั้น screen tone มันจะกลืนกันนะ อ่ะสำหรับใครที่กำลังสงสัยนะว่า ตัว cross hatching เนี่ยใช้เป็น texture แบบไหน เราจะใช้เป็นแบบเหมือนถุงมือหนัง จะให้อารมณ์เหมือนขูดสกรีนโทนเลยค่ะ โอเค เราจะขูด เราจะลองขูดตัวสกรีนโทนแบบนี้นะ มันจะให้ texture แบบนี้ ถ้าเราซูมไปไกลมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนหนังเทียมมากกว่า วิสกี้ที่เป็นเสื้อคลุมอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนลาเท็กซ์ ถ้าเกิดว่าอยากให้เพิ่มความต่างมากกว่านี้อีก มังงะ gradient อีกรอบ แล้วก็เปลี่ยนเชิบโอเค มาในส่วนต่อไป การถมดำและสกรีนโทนดวงตาตัวละครค่ะ ถ้าดูในภาพสีของตัว key visual ของเซนเซยะ ตาเขาจะเป็นสีออกเทาๆดำๆค่ะ แล้วแต่ค่ะว่าแต่ละคนจะใช้วิธีไหน ถ้าสเกลแบบละเอียดละเอียดเนี่ย ให้ใช้วิธีสานเส้น patching จะดี cross hatching จะดีกว่าค่ะ สานเส้นแบบ manual ไปเลย หรือจะใช้เป็น brush cross hatching ก็ได้ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราทำสาธิตให้ดูเลย สังเกตแบบนี้นะ ว่ามันดูไม่สวย ฉะนั้น แมนนวลดีสุดค่ะ แล้วใช้เป็น G G Paint Effect แบบนี้ไปเลย ดวงตาตัวละคร มันใช้ค่า density ของ screen tone ไม่เหมือนกันนะ ของเซนเสียเราทำลงในตารางเป็น หกสิบ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราลาก screen tone ลงไปในตัวไฟล์ภาพไปได้เลย เดี๋ยวขอเซฟก่อนเลยแล้วกันนะ สำหรับคนที่ใช้ Clip Studio อย่าลืมเซฟไฟล์ด้วยนะ มันไม่ auto save ส่วนตาข้างล่างอันนี้ของเรา เราแยกเป็นแบบ ชั้นบนเป็นโทนกลางๆไปเข้ม ชั้นล่างจะเป็นโทนอ่อนๆ สำหรับใครที่ลง screen tone ที่มันมีช่วงข้างล่างเป็นสีอ่อนนะคะ ให้เลือกเป็น screen tone ระหว่าง สิบเปอร์เซ็นต์ density สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าคือ density นะคะ density อยู่ที่ สิบ จนถึง สามสิบ จะดีที่สุดค่ะ อย่างเคสนี้จะเป็น density ยี่สิบ ลากแบบนี้ไปเลย ถ้าบริเวณในภาพวาดเนี่ยมีการ selection เกิดขึ้น เรามาถึงส่วนสุดท้าย สกรีนโทนผิวเงาตัวละครนั่นเอง แล้วแต่เลยค่ะว่าแต่ละคนใช้ density เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครมีผิวสีอะไรแค่นั้นค่ะ ของเราใช้เป็น density หกสิบ เซฟไว้ก่อน อืม ปึ๊บแบบนี้ เดี๋ยวขอเลื่อนมันนี่ก่อนแล้วกันนะ โอเค ให้ทุกคนเนี่ย เลือกตัวบริเวณที่เป็นผิวของตัวละคร เวลาทำงานจะได้สะดวกค่ะ ถ้าใครใช้เป็นวิธีปาดๆแบบนี้ ให้ selection จะดีที่สุดค่ะ ลงเงามังงะ ในส่วนของสีผิวเนี่ย เงาผิวก็จะน่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราใช้ความเข้มประมาณไหน ถ้าอยากได้แบบอ่อนก็ปรับ density เอาค่ะ ถ้าเป็นโทนแบบอ่อนๆเนี่ย สามสิบ ยี่สิบ กำลังดีค่ะ สิบ อาจจะดูบางไป ถ้าใครในเรื่องแบบว่าเข้มๆเนี่ย แบบสไตล์แบบว่าโชเนนจ๋า เซเนนจ๋าเนี่ย density ที่เห็นส่วนมากจะประมาณ ห้าสิบ หกสิบ อะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณช่วง range นี้สำหรับแนวเซเนนหรือโชเนนนะคะ ที่ที่บอกค่ะ การลงสกรีนโทนกับถมดำมันไม่มีเทคนิคตายตัว ฉะนั้นทุกคนเอาไปปรับใช้กันได้นะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็น tutorial อะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ หรือถ้าใครอยากให้มี tutorial อะไรนอกเหนือจากนี้ในการทำมังงะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะ ส่วนใครที่รับชมจากทาง TikTok สามารถส่งของขวัญผ่านทางวิดีโอได้แล้วนะคะ โหว่าจะเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ เจอกันค่ะทุกคน ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะคะที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอไปปั่นต้นฉบับต่อละ เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย